ครับผมช่างพลครับ สวัสดีพี่ๆนานาผู้ติดตามผมทางช่อง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ผมช่างพล วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ ผมจะมาส่งงานปืนหนังกระติก ให้พี่ๆนานาหลายท่าน งานของผมก็จะเป็นงานสั่งทำนะครับ เป็นงานปืนหนังกระติก สิบแรงดึง ไกก็จะใช้เป็นไกสแตนเลสหัวง่าม เป็นหัวง่ามสแตนเลสนะครับ ผสมเหล็กหล่อนะครับ รับรองว่าแข็งแรงทนทานนะครับ พี่ๆนานะสนใจระยะชักเท่าไหร่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ โทรมาสั่งงานผมได้นะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปด ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปด ห้า เก้า หนึ่ง ใช้ได้ทั้งโทรทั้งไลน์นะครับ เบอร์นี้ ก็จะสั่งงาน งานสั่งทำใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ งานเสร็จผมก็จะโทรกลับไปหาพี่ๆนานาครับ ก็อาทิตย์นี้ก็จะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่ากระบอกนะครับ หลายท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ชมดูก่อนนะครับ ของคุณพี่สุชาติครับ ของคุณพี่สุชาติระยะชัก แปดสิบ เซนครับ กระบอกนี้น้าสุชาติเอาทั้งหมด สั่งทำมาทั้งหมด หก กระบอกนะครับ จะเป็นไม้ประดู่เก่า เลือกของแถมได้นะครับ นะ จะเอาเป็นเลเซอร์หรือกล้อง red dot ก็ได้นะครับ เลือกเอาระหว่างเลเซอร์กับกล้อง red dot ครับ จะแถมยางไปให้อีกสองชุด ลูกเหล็กอีกหนึ่งขวดครับ จะเป็นไม้ประดู่เก่าครับนะ สีออกแดง แดงก็จะมีลายเสือด้วยนะครับ กระบอกที่หนึ่งครับ กระบอกที่สองนะครับ ประดู่เก่าจะเป็นไม้ประดู่บ้านเก่าทั้งหมดนะครับ กำคอตัวนี้พร้อมของแถมก็จะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ย้ำนะครับ จะเป็นงานสั่งทำนะครับ งานสั่งทำอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับหมวกที่สี่ครับ ห้าครับ หกครับ ของคุณน้าสุชาติหกกระบอกครับ ครบแล้วครับ แล้วก็ขอบคุณน้าสมนึกครับ จะเป็นทรง sniper ครับ ระยะชัก แปดสิบ เซน ของแถมเป็นกล้อง red dot ครับ ทรงนี้ก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่ากันนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่เก่าติดลายเสือครับ ก็บอกต่อไปของคุณน้าชัยพลครับ จะเป็นไม้ขนุนครับ ไม้ขนุนแห้งแล้วนะครับ ผมจะเอามาทำไม้ขนุนเหลืองครับสำหรับน้าน้าที่ชอบน้ำหนักเบาครับ น้ำหนักเบาก็น้ำหนักอยู่ประมาณโลนิดๆครับกระบอกนี้นะครับ น้ำหนักโลนิดๆทรงมือสอด sniper ระยะชัก เจ็ดสิบ เซนครับ กระบอกนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณนะขวัญชัยครับ ระยะชัก เจ็ดสิบห้า เซนครับ จะเป็นกำคอประดู่นะครับ ของแถมเป็นเลเซอร์ครับ สินค้าจัดส่งวันนี้นะครับนะ รอรับของหน้าบ้านด้วยนะครับ ของคุณน้าณรงค์ระยะชัก เจ็ดสิบห้า เซนครับ ของแถมก็จะเป็นเลเซอร์ครับ ของคุณน้าวิธานครับ ระยะชัก เจ็ดสิบห้า เซนครับ ตัวนี้ ของแถมเป็นกล้อง red dot นะครับ ไม้ชุดนี้ ปืนหนังกระติกชุดนี้จะเป็นไม้เก่านะครับ แล้วก็สีสวยด้วย จะออกแดงแดงแล้วก็ติดลายเสือ สวยครับ ผมยังชอบเลยครับ ชุดนี้ ก็ราคาเดียวกันหมดนะครับ ไม่ว่าไม้สี สีสวยหรือสีสวยกว่านี้ก็ผมก็ราคานี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ คัดไม้ให้พี่ๆนาๆแบบ ดีๆเลยนะครับ สวยๆเลยครับ รับรองว่าถูกใจครับ ผมก็ทำราคาอยู่ราคานี้ก็พออยู่ได้ก็โอเคแล้วครับนะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ เลือกระยะชักได้ครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ขอบคุณนะสำราญครับ มือสอดสไนเปอร์ ครับ ระยะชัก เจ็ดสิบห้า เซนครับ ตัวนี้ ของแถมเป็นเลเซอร์ครับ คุณน้าสำราญ ครับ สไนเปอร์ตัวนี้จะสวยนะครับ ทรงก็ทรงออกมาจะลงตัวมากครับ แล้วก็ ขอบคุณนะ คุณน้าสันครับ ขอบคุณนะสัน ระยะชัก เจ็ดสิบห้า เซนครับ ของแถมเป็นกล้อง red dot ครับ ตัวนี้ คุณน้าสัน ครับ แล้วก็ แล้วก็ของคุณน้าโชตินะครับ คุณน้าโชติจะเป็นยกยิงระยะชัก เจ็ดสิบ เซน ได้ของแถมเป็นเลเซอร์ครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ของแถมเป็นเลเซอร์ครับ ยกยิงไม้ประดู่ แล้วก็เดี๋ยวย้ายมาฝั่งนี้หน่อยครับนะ ของอยู่ฝั่งนี้ครับ ครับ ย้ายมาฝั่งนี้นะ ชัดหน่อยครับ ครับ โอเคครับ แล้วก็ของคุณน้าทิพย์สุดา กำคอล่องแก้มครับ เจ็ดสิบห้า เซนครับ ระยะชัก เจ็ดสิบห้า เซน ของแถมก็จะเป็นเลเซอร์ครับ ทรงนี้สั่งมาเยอะมากนะครับสำหรับพี่ๆนานาสายล่าครับ เก็บเงินปลายทางนะครับของผมทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะ ณภักร ระยะชัก เจ็ดสิบห้า เซนของแถมเป็นเลเซอร์ครับ จะเป็นกำคอประดู่เรียบนะครับ ไม่มีแก้ม ทรงนี้ น้าเขาชอบแบบ <coughs> น้าชอบแบบเรียบง่ายครับ แบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทรงลูกซอง ครับ สั่งมาได้ครับ <coughs> ไม่ว่าจะชอบ ทรงแบบไหน จะเอาแบบไหนสั่งผมมาได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปด ห้า เก้า หนึ่ง ครับ แล้วก็กระบอกนี้ มีคนจองแล้วครับ กระบอกนี้ เป็นประดู่ร่องแก้มครับ นะแกเพิ่มสายสะพายไปนะครับ สายสะพายจะใส่ตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นหูหูกระวิงครับ ตรงนี้ครับ หูกระวินใส่ตรงนี้ สายสะพาย พอดีผมยังไม่ได้เอามาใส่ให้ครับ อยู่อยู่ที่บ้านครับ วันนี้ เพิ่มสายสะพายราคา สามร้อยแปดสิบ นะครับ สายสะพาย แล้วก็ขอบคุณนะบุญโฮมครับ ระยะชัก เจ็ดสิบห้า เซน ของแถมเป็นเลเซอร์ครับ กระบอกนี้ จะเป็นไม้กระพี้เขาควายครับนะ ตัวนี้ ไม้กระพี้เขาควายทรงกำคอร่องนิ้วครับ ก็ เป็นทรงยอดนิยมครับ ตรงนี้สำหรับงานโชว์และสายล่าครับ ใช้ได้หมดครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ ขอบคุณน้าเดชครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชิงชันนะครับ ชิงชันล่องนิ้ว ระยะชัก เจ็ดสิบห้า เซนครับ ของแถมเป็นเลเซอร์ ทรงแบบนี้ครับนะ จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ เป็นมือสอดครับ มือสอดทรงคล้ายๆทรง sniper กันนะ จะมีร่องแก้มแหลมๆ มีร่องนิ้วด้วยครับ เป็นกำลัง สวยครับ ชิงชันครับ จะเป็นไม้เก่า เป็นไม้เก่าทั้งหมดนะครับ ไม้เก่าที่มาทำครับ เป็นลายแบบนี้เลยครับ ลาย เป็นลายเสือเส้นดำๆ แล้วก็ออกมืดๆ มืดๆ ดำๆ แบบนี้ครับเนี่ย ครับ ราคา สามพัน บาทนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นชิงชันดำนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นชิงชันดำ ครับนะครับระยะชัก แปดสิบ เซนของแถมเป็นกล้องเรดดอทครับ ของคุณน้าสุรศักดิ์ ชิงชันดำครับ เป็นกำคอไม่มีแก้มนะครับกำคอทรงลูกซอง ครับ ประมาณนี้ครับ สวยนะครับกำคอชิงชันดำ สามพัน บาทครับ เลือกได้ครับ แล้วก็ ของคุณน้า สุสุชาติ ของคุณน้าสุชาติ นิ้วสอดระยะชัก เจ็ดสิบห้า เซนของแถมเป็นเลเซอร์ครับ ตัวนี้จะเป็นนิ้วสอดนะครับไม้ชิงชันดำครับตัวนี้ ครับ ครับ ตัวนี้เนื้อไม้จะแข็งมากเลยนะครับ ผมทำนี้ trimmer กัดลงไปไม่ค่อยเข้าครับ เป็นประกายไฟขึ้นมาเลยครับ ครับ ตัวนี้ครับ ถ้าเป็นชิงชันดำตัวนี้นะครับ ผม ถ้าเป็นทรงนี้นะครับผมจะขายอยู่ราคา ผมขอขายราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับไม้ชิงชันดำตัวนี้นะครับเพราะว่าทำยากเลยครับ ประกายไฟลุกขึ้นมาควันขึ้นเลยนะครับ โคตรแข็งเลย ไฟเกือบไหม้โรงงานผม <laughs> สองรอบ <laughs> ผมไอ้ ไม้ชิงชันดำนี่ครับทรงนี้แหละครับ แล้วก็ ขอบคุณนะสมพรครับ คุณนะสมพร ทรงนิ้วสอดเหมือนกันครับ ก็ของแถมเป็นเลเซอร์ครับนะตัวนี้ครับ ครับ ตัวนี้ผมเลือกให้นะระยะชักเจ็ดสิบเซนนะครับ ระยะชักเจ็ดสิบเซนจะได้ความแม่นนะครับนะ ตัวนี้ ครับ ราคาผมแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับแต่ราคา ในไลฟ์ผมจะขอขายราคาที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าพี่ๆนะๆโทรมาสั่งทำนะครับ จะเป็นไม้ตัวนี้นะครับ ไม้ชิงชันดำครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาทครับ แล้วก็ จะมีตัวว่างอยู่นะครับนะ คือว่าจะมีตัวว่างอยู่ จะเป็นชิงไม้ชิงชันนะครับ ชิงชัน กำคอแบบเรียบนะครับ ลวดลายแบบนี้เลยครับ สำหรับพี่ๆน้าๆที่รับได้นะครับ ลวดลายแบบนี้ครับ ครับ สวยครับนะจะเป็นไม้ชิงชัน จะเป็นไม้ชิงชันตอไม้เลยนะครับไม้พันท้ายเล่มนี้ครับ จะเป็นตอไม้เลยครับเอามาทำให้ครับ ลวดลายครับอยู่ ผมขอขายราคาอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ กระบอกนี้ครับ พี่นานาเลือกเอาได้ครับระหว่างเลเซอร์หรือว่ากล้อง red dot นะครับเป็นของแถม จะให้ยางไปสองชุด ลูกเหล็กหนึ่งขวดครับ ราคา สามพัน บาทครับ เลือกของแถมได้ครับ ครับ แล้วก็มีว่างอีกหนึ่งกระบอกนะครับ จะเป็น จะเป็นหน้าไม้ยิงปลาครับนะฮะ เป็นหน้าไม้ยิงปลาครับ เป็นหน้าไม้ฉมวกครับนะ ทรงแบบนี้นะครับจะเป็น พันท้ายจะเป็นไม้ประดู่ครับ แล้วก็ รางก็จะเป็นรางจะเป็นรางชิงชันนะครับ นะ จะเป็นรางไม้ชิงชันครับ เป็นรางราง รางห้ามิลครับนะจะเป็นรางห้ามิล รางไม้ชิงชันรางห้ามิลแล้วก็พันท้ายจะเป็นไม้ประดู่ครับ ทรงมือสอดร่องนิ้วครับ ปีกโรลเลอร์กว้าง ห้าสิบห้าเซนครับ ปีกกว้างห้าสิบห้าเซน ครับ รางไม้จะเป็นรางไม้ยาวอยู่ที่ เมตรสามสิบครับนะ ผมขอเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับนะ ปืนกระบอกนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ผมจะให้ยางไปหนึ่งชุด ให้ยางน้ำไปหนึ่งชุดแล้วก็ลูกดอก แล้วก็กระบอกสาย พี อี ไปด้วยนะครับ ทำราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ว่างสองกระบอกครับ พี่ๆนาๆนะครับ สนใจ ไม่ว่าจะเป็นปืนหนังกระติก ครับ หรือว่าเป็นหน้าไม้ยิงปลากระบอกนี้ครับ สนใจโทรหาผมนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปด ห้า เก้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปด ห้า เก้า หนึ่ง ครับ ใช้ได้ทั้งโทรทั้งไลน์นะครับ เบอร์นี้ครับ ครับ ครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับ พี่ๆนานะ พี่ๆนานะ ไม่ว่าจะสนใจปืนหนังกระติกผม ทรงแบบไหนงานแบบไหนนะครับ ระยะชักแบบไหน พี่ๆนานะสนใจก็โทรมาสั่งงานผมนะครับ งานของผมสั่งทำอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือว่าอาทิตย์กว่านะครับสำหรับพี่ๆนานะลูกค้าที่รอรอได้นะครับ รอแล้วก็ไม่ใจร้อนเกินไปนะครับ ก็ผมก็จะทำให้ให้ได้นะครับนะ ก็รอผมหน่อยนะครับ ผมจะเน้นงานแบบว่าให้ให้ดีแล้วก็เรียบร้อยที่สุด แล้วก็ส่งงานให้พี่นานาได้ใช้กันนะครับ ครับ ครับ ย้ำอีกทีนะครับ เบอร์โทรผมครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปด ห้า เก้า หนึ่ง ครับ ครับผม ครับ ขอบคุณพี่ๆนานาที่รับชมครับ สวัสดีครับ